สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลานะครับ เรามาตามหาตัวแทนหนึ่งท่านนะครับ ผมตามหามานานมากคนนี้เฮ้ยมึงเขาอยู่นั่นแหละ หมามันเห่า ว่าเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวตัวแทนคนนี้ผมตามมานานมาก 3-4 ปีแล้ว ผมอยากได้เขามาก วันนี้นัดเจอกันแล้วไป อยู่ไหนวะ หากันรอบนึงแล้วเนี่ย เอาแซมนี่ มานี่ มานี่มานี่ จะทำอะไรตรงนั้นมานี่
เอ๊ะฉันกำลังนับแกะอยู่เขาบอกว่าถ้าเรานอนไม่หลับให้นับแกะค่ะ
มันนับอะไรเรามานับครีมเคทีนี่มา หาพี่คุยกันนับแกอยู่ได้โอ้ยคนมาทำงาน
ได้เลยค่ะเป็นนับครีมเคทีใช่ไหมคะ
มา
ได้เลยค่ะพี่เอกตอนนี้ฉันกำลังหางานพอดีเลยค่ะ
เป็น นั่งนับแกะอยู่ได้ นี่เราต้องมาคุยงานกันเฮ้ยตรงนี้มุมดี
โอเค
มา แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ชีวิต
ตอนนี้ก็แย่มากเลยค่ะไม่มีงานไม่มีเงินเลยพี่เนี่ยจะต้องเลี้ยงลูกอีกเนี่ยเจอพี่เอกคือแบบว่าดีใจมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อุตส่าห์หามานานหนีอยู่หลายปีเลยนะ
ใช่ค่ะนี่แล้วเจอแล้ว
นี่นะครับน้องแชมนะครับ คนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเป็นแม่ค้าของเคทีนะครับผมตามตัวมานานมากครับ นางร้อยนางเคลียร์ปัญหากับชีวิตอยู่ <laughs> แต่ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะแบบว่าขาย KT แบบเต็มรูปแบบนะคะแล้วก็พร้อมที่จะไลฟ์สดในช่องบริษัททุกวันได้เลยค่ะสามารถมาเจอกับแชมป์ได้ทุกวันนะคะเป็นพนักงานไลฟ์สดแบรนด์ KT ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างว่าเราจะทำตลาดยังไงอะไรยังไงยังไงแต่ตอนนี้คือ
ค่ะ
open แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้คือพร้อม
แล้วเป็นไงบ้างกระแสที่นี่ที่ก่อนหน้านี้ที่รู้จักครีมมาคนที่นี่ก็ใช้ครีมเยอะไหมหรือยังไง
ครีม KT นะคะในพื้นที่ของสะเดานะคะแล้วก็เป็นฐานลูกค้าเก่าของแชมป์ก็คือลูกค้าก็ยังใช้แบบเหนียวแน่นนะคะรีวิวเพียบเหมือนเดิมแม้ว่าเราจะเจอของปลอมเยอะมากแต่ลูกค้าก็ยังมั่นใจค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเหมือนแบบว่าพี่แชมป์กลับมาขายแบบเต็มรูปแบบแบบนี้ค่ะลูกค้าก็กลับมาสั่งซ้ำแล้วก็มั่นใจใช้แบบตลอดไปเลยค่ะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเรา มาวางระเบียบกันมาวางกฎวางกันตลาดกันว่าเราจะทำยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ โอเค ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากน้องแชมป์ด้วยนะครับ แม่ค้าหน้าใหม่แต่ไม่ใช่คนใหม่นะครับเมื่อก่อนเขาก็เป็นแม่ค้านี่แหละครับแล้วก็หายไปพักนึงจากโลกโซเชียลแต่ตอนนี้น้องเขากลับมาแล้วนะครับ มีอะไรติดต่อคือถ้าเสื้อน้องแชมป์คือของแท้แน่นอน 1,000,000% ครับนะครับฝากด้วยนะครับ เราคุยงานกันแล้วเราไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
นะไปพี่มีอยู่100 เดียวไป ไปได้ขนมหวาน2ถ้วยไปมา